ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ไม่ไหวจริงๆ พี่ไปต่อไม่ไหวแล้ว พี่ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง ที่ผ่านมา พี่พยายามที่สุด เพื่อให้ทุกคน มีกำลังใจสู้ต่อไป แต่พี่ให้ได้แต่กำลังใจคนอื่น พี่ให้กำลังใจคนอื่นได้ แต่พี่ก็ให้กำลังใจตัวเองไม่ได้ พี่ยอมรับว่าพี่ขาดสติ วันนี้พี่ยอมรับว่าพี่ขาดสติ มันมีปัญหามากมายที่เข้ามาในชีวิตสำหรับปีนี้ พี่จะไม่พูดอะไรมากมายเพราะมันถึงทางตัน เพราะว่า พี่จะบอกให้ฟัง ปัญหาของพี่มันมีประมาณมาเดือนกว่าๆแล้ว วันนี้ไหนๆก็พูด ว่าเพราะอะไรพี่แจ็คถึงขาดสติ ทำไมพี่แจ็คถึงอยากฆ่าตัวตาย มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่พี่จะไปทำ มันไม่ได้สนุกเลย พี่จะบอกให้น้องๆฟังนะคะ พี่จะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะว่ามันเจอปัญหาอะไร เรื่องนี้ปัญหานี้มันเกิดมา เดือนหนึ่งละจะเดือนกว่าละ ปัญหาครอบครัวอันดับหนึ่งปัญหาครอบครัว อันดับหนึ่ง อันดับสองเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาคนที่เราต้องเจอแล้วเราไปคิดแทนคนอื่นเราเครียด พี่ยอมรับ ว่าพี่ไปคิดแทนคนอื่นหมดเลย พี่คิดแทนคนอื่นหมด แต่คน ปัญหาครอบครัวอันดับหนึ่ง ซึ่งเราแก้ปัญหาไม่ตกมันอยู่อย่างนี้มาตลอดชีวิต หนูขอโทษนะแม่ที่หนูทำให้หนูทำให้แม่เสียใจวันนี้ และขอขอบคุณขอขอบใจน้องๆน้องหญิงกัญญาไลวินนะหาหน้าทัศนาวลัยพี่ส้มโอ พี่ดิวโยตัส สารพัดทุกคนที่เป็นเพื่อนกันเต็มไปหมดโทรมา ความขาดสติของพี่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ พี่นั่งแท็กซี่นะ ไปสะพานพุทธ พี่นั่งแท็กซี่ไปสะพานพุทธ พี่ไป พี่เดินผ่านหน้าวังจักรพงษ์ เดินวนไป วนมา ปากคลองตลาด พี่เดินอยู่สองรอบ สุดท้าย พี่เองก็กลับมายืนอยู่จุดเดิม แล้วพี่ก็ยืน แล้วพี่คิดว่า พี่จะล่ำลาทุกคนทางไลฟ์ เพราะพี่ไม่สามารถโทรบอกทุกคนได้ พี่คิดว่าพี่จะลา ทุกคนทางนั้นก็แล้วกัน พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตกับชีวิตคนคนหนึ่ง พอพี่ปิดคลิปปิดไลฟ์ไปพี่คิดว่าพี่จะโดดละ พี่จะไป ให้มันไปซะ มันจะได้หมดเวรหมดกรรม มีแต่โทรศัพท์มา ทั้งหัวทั้งบอล แม็ก น้องแม็กอะ โทรมาบอกให้หยุด อย่าทำ ทุกคนพร้อมเคียงข้าง พี่ไม่ไหวจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเงินมันเป็นเรื่องปัญหาครอบครัวอันดับหนึ่ง พี่ร้องไห้เรื่องนี้มาเดือนหนึ่งแล้วทุกคนคิดว่าพี่เป็นเรื่องตลก ถ้าใครจำได้ พี่ร้องไห้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเดือนหนึ่งเต็มๆ พี่พูดกับใครไม่ได้ ปัญหาที่พี่เจอ พี่บอกว่า ถ้าเป็นเพื่อนถ้าเป็นคุณ คุณรับแบบฉันไม่ได้แน่นอนทุกคนต้องตายอย่างเดียว พี่นุ้ยรู้เรื่อง พี่เย็นจิตรู้เรื่อง คนรอบข้างรู้เรื่องทุกคน เขาบอกว่า ถ้าเป็นคนอื่น ฆ่าตัวตายไปแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นไม่ไหวจริงๆ <laughs> ปัญหานี้มันเล่าให้ใครฟังไม่ได้ มันเป็นปัญหาของคนรอบข้างที่เขาสร้างให้พี่เจ็บ พี่คิดว่าถ้าพี่ตายไป อย่างน้อยก็เหลือเงินให้แม่ไปรักษาตัว เรื่องปัญหาเศรษฐกิจ เป็นปัญหารอง <laughs> พี่ ขอ ตั้งสติ อยู่แล้วขออธิบายทีเดียวเรื่องพี่ปัญหาว่าพี่ไม่สามารถรับโทรศัพท์ใครได้ ปัญหานี้ น้องก้อยอ่ะแซนเบิร์กอ่ะ สวีเดนอ่ะ รู้เรื่องนี้ดี ก้อยบอกก้อยร้องไห้ พี่เย็นจิตร้องไห้ไป4 รอบต่อวันอ่ะ พี่นุ้ยเป็นลมเลยอ่ะทุกคนช็อกหมดปัญหาของพี่ พี่ตกเต็มกับปัญหานี้ที่ทุกคนช็อก พี่พยายามทำใจมาเป็นเดือนสุดท้ายพี่ต้องมาสู้กับเศรษฐกิจ ล็อกดาวน์ลูกน้องพี่จะเอาอะไรกินมันบวกประดังเบซาพี่อยากหนีจากโลกใบนี้สุดๆ เดี๋ยวก็ล็อกดาวน์ แล้วลูกน้องฉันเนี่ยที่อยู่ในห้างอ่ะ เขาทำงานในห้างอ่ะ เขาก็ไม่มีกิน พี่ไปก่อนนะแต่พี่ไม่คิดว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปขอโทษเพื่อนๆที่ทำให้เขาเสียใจกับพี่ มันเป็นอารมณ์แค่ชั่ววูบ ที่พี่จะฆ่าตัวตายมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบจริงๆพี่ขอโทษทุกคนที่ทำให้เป็นห่วงนะ มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของพี่ พี่ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ ปัญหานี้มันใหญ่โตมโหฬารมาก เกิดมาในชีวิตไม่เคยเจอปัญหานี้เลย มันไม่ไหวจริงๆ หน้าพี่อาจจะยิ้ม พี่อาจจะเป็นคนตลก เพราะว่าพี่ปิดบัง ซ่อนเอาไว้ ไม่อยากให้ทุกคนมารับรู้ปัญหา พยายามสร้างเสียงหัวเราะ แต่ตัวเองกลับทุกข์ใจเอง เดี๋ยวพี่จะไล่โทรไปขอโทษเพื่อนๆ ขอขอบคุณนะคะ